Skill เทคนิคแท็กติกระบบ skill ก็คือเรื่องของทักษะ นะครับแปลว่าทักษะ เพราะฉะนั้นเราต้องห้องเอาสองอย่างนี้ ต้องคู่กัน นะครับพอเข้าใจไหมครับ นะครับถ้ามีโอกาสแล้วก็จะมาเยี่ยมเยียนใหม่ต้อง ให้อาจารย์ธงพามา เพราะน้ามาไม่เมื่อก่อนเคยอยู่ร้อยเอ็ดมา3 ปี เขาเรียกเรื่องแต่นี้เรื่องของสมาธิไม่ใช้ฟุตบอลแต่ใช้ของสมาธิฟังนะครับ ถ้าน้าบอกคู่คุณต้องวิ่งไปจับคู่แล้วก็นั่งลงถ้าใครช้าถูกวิดพื้น ถ้าบอก3คุณต้องหาคู่กัน3มารวมกัน เป็น3ถ้าใคร ขาดหรือเกินถูกทำโทษโอเคนะ โอเคนะแต่คุณต้องวิ่งอยู่ในนี้ตลอด วิ่งอย่างนี้ตลอดวิ่งอยู่ในเขตห้ามออกนอกเขตโอเคนะครับนี่เป็นเกมสนุกสนุกแต่แฝงด้วย อะไรสมาธิคุณต้องฟังถ้าบอก10คุณต้องรวมให้ได้10อันนี้เลย โอเคเลยคุณจะจี้แจ๊กไวๆขนาดไหนไม่มีปัญหาโอเคขยับเปลี่ยนเริ่มขยับเร็วในเขต นะครับ ห้ามห้าม ไอ ไอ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 เริ่มขยับเร็ว ขยับขยับ ขยับขยับสองสอง สองสอง ได้ ได้ ใครอ้วนเหรอ โอ้ช้าเหลือเกินเอาทั้งคู่เลยช้า เร็วเร็ว เอาใหม่เอาใหม่ตัวอย่างนี้ตัวอย่างเข้าใจแล้วใช่ไหมเอาใหม่เอาเริ่มใหม่เริ่มเลยเร็ว เอาเร็วเอาขยับเริ่มเริ่ม เริ่มเริ่ม ดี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 ระวังด้วยระวังชนกันด้วย สี่
ไม่กิน
อะไรช้ามากช้ามากวิดพื้นไปสองที แล้ว โอ้ยนี่วิดพื้นเหรอ เอาลุกขึ้นเร็ว เอามาเริ่มขยับมาขยับเร็วขยับเร็ว เร็วขยับเร็ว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  หนึ่งหนึ่ง โอ้ย ช้ามาก นะครับเอาทางนี้ดูตัวอย่างดูก่อนดูตัวอย่าง ทางนี้ดูนะครับ เล่นเกมฮันเตอร์เพชฌฆาตมานี่เอาบอลมานะครับดูนะครับดูตัวอย่างการดูตัวอย่างต้องเข้าแถวยืนดูไม่ใช่เป็นแถวตอนถ้าแถวตอนจะเห็นไหมแถวตอนจะเห็นไหมครับ นะครับเอาทางนี้เราเลี้ยงเราหนีเข้าไปเขาจะวิ่งไปจับแตะข้างหลัง การเลี้ยงหนี การหนีต้องมีฟุตบอลคลองด้วยห้ามออกนอกเขต นะครับ ทางนี้ก็เหมือนกันวิ่งไปจับเขาต้องเลี้ยงบอลไปด้วย นี่เป็นการฝึกเรื่องของการ control บอล นะครับบังคับฟุตบอลไปแตะเขาถ้าแตะใครได้คนหนึ่งคนนั้นก็เป็นลิงคนนี้ก็หนีเข้าไปแต่ห้ามออกนอกเขตโอเคนะครับ อ้าวเริ่มจากใครก็ได้เริ่มใครอยู่ในเขตหนีไป เฮ้ยหยุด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  ชุดนี้ที่ใครที่อยู่ตรงนู้นเล่นทางนี้ยืนดูก่อน ออกไปก่อนทางนี้ออก เด็กต้องเข้าใจความ โอเค นะครับเอา เป็นลิงก่อนนะเป็นลิงก่อนนะ เป็น hunter ก่อนนะเป็นเพชฌฆาตก่อนเอาคนนี้ต้องหนีเริ่มเริ่ม เริ่ม ครับเอาหยุดคนนี้เป็นหยุด เริ่มเลยเริ่ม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 แตะได้ว่าเอาใครถูกเอาเป็นเร็ว เอาเริ่มเริ่ม เริ่มเริ่ม เอาเป็นใครเริ่มเริ่มเอาได้อย่าออกนอกเขตเอาหยุดออกไปนั่นออกไป เวลามีน้อยออกไปออกไป
เอาไปฟังคำสั่งเร็ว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  action
วิ่งออกไปออกไปออกไปเลยเจ้าไว้เอาทางนี้เข้ามา
ให้เร็ว
สีเหลืองเป็น
อยากเป็นมาเข้ามาดิแอน
เพชฌฆาต เอาเข้ามาเร็ว เอาเริ่ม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  เริ่ม
ดู สมาธิ
เอา control ไม่ได้เป็น เริ่ม เริ่ม up up เอาเป็นเริ่ม โอเคเริ่มเร็วเร็วเร็วใครเป็นเริ่มเอาหยุดถือใช้ได้เอากลับไปรวมนู่นไปรวมนู่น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 
ไปรวมด้วยกันเร็ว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 สมาธิครับเร็ว
รวมนู่นเร็วเร็วเร็ว เรื่องของสมาธิฟังคำสั่งต้องดี ไม่คุยดิ ต่อไปเลยต่อไปเลยต่อไปเลย ใช้ข้างเท้าด้านนอกด้านในสัมผัสบอล ดีมาก ซ้ายขวาไม่ใช่ซ้ายอย่างเดียวหรือขวาอย่างเดียว ถนัดขวาซ้ายไม่เอาทำอะไรเลยไว้ยืนขี่อย่างเดียวไม่ได้ ครับไปเลยดีมาก reaction ดีมากเริ่ม โอเคไปไปเริ่มไปเริ่ม ต่างคันลงดีกันเองเลย โอเคดูแค่นี้ใช้ได้แล้วดีมากดีมากตบมือหน่อยเร็ว
จบมือหน่อยแล้วจบมือแล้ว
เอาใหม่เลี้ยงไป เลี้ยงไปปั๊บให้เขา ทางนู้นเลี้ยงฝั่งนู้นฝั่งนู้นเลี้ยงฝั่งนู้นแค่นี้ขอดูแค่นี้แล้วกัน ไปเริ่มไปโอเคเริ่มโอเค การรับส่งดีใช้ได้การเลี้ยงดี9 ต่อ 9นะครับ ใช้ข้างเท้าด้านถูก ได้รับการฝึกใช้ได้ดีครับ โอเคหยุดถือว่าใช้ได้เราตบมือหน่อยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ครับโค้ชใช้ได้
มือหน่อยแล้วเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
อันนี้ ดูนะครับ